ในสุภาษิตบทที่ 7 ข้อที่ 2 จงรักษาบัญญัติของข้าและมีชีวิตอยู่ จงรักษาคำสอนของข้าอย่างกับแก้วตาของเจ้า ในข้อนี้ก็ย้ำต่อไปว่าคำสอนของคุณพ่อซึ่งเป็นคำสอนมาจากบัญญัติของพระเจ้าเนี่ยต้องรักษาเอาไว้ให้ดี รักษาก็คือว่าจดจำแล้วนำมาใช้และมีชีวิตอยู่ แปลว่าถ้าไม่จดจำและนำมาใช้พระคำของพระเจ้านำมาใช้ในชีวิตเนี่ยจะตายจะไม่มีชีวิตจะพบกับชีวิตที่ไม่เป็นชีวิตอะชีวิตที่ไม่มีชีวิตชีวาชีวิตเต็มไปด้วยความโศกเศร้าโซโลมอนบอกว่าจงรักษาคำสอนที่เขาสอนไว้เนี่ยอย่างกับแก้วตา แก้วตาในที่นี้ในภาษาเดิมหมายถึงลูกตาดำนะซึ่งเป็นส่วนที่ไวที่สุดของดวงตาแปลว่าจงไวในการรักษาจดจำคำสอนที่ได้รับจากพระคำของพระเจ้าตอบสนองโดยไวว่าโอ้อันนี้มันผิดกับพระคำของพระเจ้านี่โอ้อันนี้พระคำของพระเจ้าเตือนแล้วนี่เป็นเหมือนกับลูกตาดังแก้วตาเนี่ยรักษาดังแก้วตาหมายถึงว่าไวต่อเหตุการณ์ที่มันมากระทบกระเทือนในคำสอนนี้ขัดแย้งกับคำสอนนี้เหมือนกับเราเนี่ยแก้วตาเราเนี่ยลูกตาดำเนี่ยเวลามีอะไรที่มันแปลกปลอมมันผิดปกติเข้ามาเราก็จะรีบจัดการกับมันใช่ไหมทรายเข้าไปฝุ่นเข้าไปอะไรเข้าไปเนี่ยน้ำมันเข้าไปมันแอลกอฮอล์เข้าไปมันก็เราต้องรีบทำอะไรบางอย่างอะไรก็ตามที่มันขัดแย้งกับคำสอนของพระเจ้าให้เรารีบจัดการมันมันไม่ถูกไม่ได้มันมีอย่างนี้ไม่ได้ชีวิตเราต้องทำตามพระคำพระเจ้าอันนี้มันขัดแย้งกับพระคำของพระเจ้าการทำแบบนี้เนี่ยแล้วเจ้าจะมีชีวิตอยู่มีชีวิตอยู่แปลว่าเจ้าจะไม่ตายเจ้าจะรอดปลอดภัยคนที่เชื่อฟังพระเจ้าจะมีชีวิตที่สดใส และคนที่ไม่เชื่อฟังกำลังเดินไปสู่ความตายความตายที่แสนมืดมนดังนั้นเราควรจะถนอมรักษาสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราดังถนอมแก้วตาของเราไม่ยอมให้อะไรมาทำลายมาบิดเบือนมาแปลกปลอมเข้าไปในคำสอนที่พระเจ้าสอนเรานั้นให้เรายึดมั่นในพระคำของพระเจ้าแล้วก็นำมาใช้ในชีวิตแล้วอันนี้แหละจะเป็นวัคซีนที่จะป้องกันเราให้พ้นจากกับดักพ้นจากการล่อลวงของศัตรูอย่างที่บอกไว้ในบทที่ 7 นี้จะพูดถึงอันตรายกับดักเตือนให้เราระวังการล่อลวงของการล่วงประเวณีคนที่รักษาบัญญัติของพระเจ้ากฎเกณฑ์ของพระเจ้าทำตามพระคำของพระเจ้าเอาไว้ดังดวงตาไม่ยอมให้อะไรมาบิดเบือนไม่ยอมอะไรมาแทรกแซงเนี่ยฉันยังจะทำตามพระคำของพระเจ้าคนเหล่านี้จะปลอดภัยจากกับดักของการล่วงประเวณี